เป็นชุดแบบเปิดศักราชของการก้าวเข้าสู่วงการสัตว์เลยนะ
คนแถวนั้นเขา react เรายังไงอ่ะ
มดเคยเห็นแค่เขามาเมนใน IG เนาะแต่ไม่เคยเห็นไม่เคยรู้เลยว่าในชีวิตจริงเขาก็คิดแบบนั้น
ฮะ อืม
เออ
ฝรั่งสมัยก่อนเคยมาเมนมดใน IG เวลามดโพสต์ว่าแบบว่า burn it before it lays eggs ก็คือให้รีบเผามันก่อนที่มันจะวางไข่
แต่แบบในเทปที่มดเป็นพิธีกรอ่ะ ชุดไม่เบาสักอันเลยอ่ะ
คือ
ไม่ร้องไห้นะ
ชุดโดนัทคือขึ้นรถไม่ได้เลย
คือขึ้นโดนัทยังมีรูแล้วเมื่อไหร่รถจะมีช่องคือไม่มีช่องเลยอ่ะ
จริงแล้วคือภาพที่ออกมาจะมีแบบว่าทีมงานคนหนึ่งที่นั่งอยู่ข้างหลังเวที
เออเออ
จ้ะ
เขาดูหมดอะไรตายอยากเขาดูหมดสิ้นชีวิตเขาดูหดหู่มาก เพราะว่ามันกินพื้นที่ไปหมดเลยตรงนั้น แล้วมันหนักมากจนถึงขั้นว่าจะเอาโดนัทไปทำเป็นล้อรถดีไหม
จริงๆเพราะว่าแบบไปบนหนุนล้อไปอะไรเหอะเพราะว่ามันไม่ได้อ่ะมันใหญ่ไปอ่ะ
แล้วเธอบอกคนทำชุดไว้อย่างไร
อืม
ก็อยากจะฝากบอกถึงคนที่จะมาทำชุดให้มดว่า ถ้ามดบอกว่าน้อยบอกว่าเบา
อ่า
มันก็คือเบา
บอก <laughs> ของจริง
มันต้องเบา
เออ
เพราะว่าใช้ชีวิตไม่ได้เลย
ชุดจริงๆอะใส่มาเยอะเยอะแยะมากมาย ชุดไหนที่ลำบากหรือว่าหรือมันจะตายสุดอะแบบ
ลำบากทั้ง โอ้มันมีหลายโมเมนต์มากนะถ้านึกถึงเร็วๆตอนนี้มันจะมีชุดงู จริงๆมันไม่ได้ถึงกับจะตายแต่ว่ามันลำบากทั้งตัวเองและคนอื่นเพราะเดินไม่ได้ด้วยตัวเอง ต้องมีการ
ต้องอุ้ม
ต้องอุ้ม
แบกกันอะ
ต้องมีนายหาบขึ้นมาเลยอ่ะ
แล้วชาวบ้านไม่รู้อีโนอีนี่เขาจะมาขอฝนหรือเหมือนว่าทำพิธีอะไร
คือมีการแห่จริง
มันแห่อย่างนี้
แล้ว
ๆแล้วเราก็
เลย
ห่างงูยาวมากอะแบบ
นั่ง
ถ้ามาขูดขอหวยจะไปว่าเขาไม่ได้นะ
ไม่ว่า
ซึ่งตอนนี้ยังเก็บไว้อยู่เลยนะ
ต้องเก็บไว้ที่นี่ค่ะอย่ามาไว้ที่บ้านดิฉัน
ทำไมอะ
มันไม่มีที่แล้วฉันจะไปซื้อที่เพิ่มแล้วนะคะ
จริงตอนนี้ยังเหลือที่เก็บชุดอยู่ปะ
เอออยากรู้
อยากให้มีโจรขึ้นบ้านแล้วก็รู้สึกว่าหุ้ยของมีค่าว่ะ
แล้วขโมยไป
แบกไปบ้างเนี่ย
เหมือนมันเป็นภาพลวงตาหู อะไรไม่เคยเห็นเลยขโมยดีกว่า
ขโมยดีกว่าให้มันแล้วก็ยกโดนัทกันไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เอาไปเลย
อย่างชุดเก่าๆอ่ะเธอเก็บไว้หมดปะ
เก็บไว้เกือบหมดนะเก็บไว้เกือบหมดยกเว้นชุดที่มันใหญ่มากจริงมันต้องมีการแบบว่าเอาไปปรับเปลี่ยนเป็นรูปแบบอื่นอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออถ้าสงสัยชุดเนี้ยชุดปลาหมึกอ่ะ
อันนี้เป็นชุดแบบเปิดศักราชของการก้าวเข้าสู่วงการสัตว์เลยนะ
คนแถวนั้นเขา react เรายังไงอ่ะ
มดเคยเห็นแค่เขามาเมนใน IG เนาะแต่ไม่เคยเห็นไม่เคยรู้เลยว่าในชีวิตจริงเขาก็คิดแบบนั้น
ฮะ อืม
เออ
ฝรั่งสมัยก่อนเคยมาเมนมดใน IG เวลามดโพสต์ว่าแบบว่า burn it before it lays eggs ก็คือให้รีบเผามันก่อนที่มันจะวางไข่ คุณ ฉันไม่คิดฉันคิดว่ามันแค่เป็นแบบว่าเกรียนคีย์บอร์ดในชีวิตจริงเขาก็คิดอย่างนั้น
เออเออ
เขาคิดจริง
คุณว่ามันน่ากลัวหรือเปล่าล่ะมันดูเป็นอะไรที่มันดูล้ำจินตนาการแล้วสำหรับมนุษย์นี่มันคืออะไรอ่ะ
เออเออ ไม่เขาเข้ามาบอกหรือเขาเข้ามาทำอะไรอ่ะฝรั่ง
คือเขายืนคุยกันอยู่เนี่ยเขาเป็นกลุ่มแล้วคือไม่ใช่ว่าแนวดีด้วยนะ
เออ เออ
แนวแบบว่า
คือ feel เชิดเชิดแล้วก็มองเรา
เออ